สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับช่อง Joopza Anime อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ เป็นกำลังใจให้แอด กดแชร์ชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกัน และกดกระดิ่งเพื่อติดตามตอนต่อไป เรามาฟังเรื่องราวต่อจากตอนที่แล้วกันเลยค่ะ
ข้าจะฆ่านาง เพื่อล้างแค้นให้พี่หวง ฮั่วอี้เฮาอุทาน เขาพุ่งขึ้นไปบนเวที ขณะที่เขาพุ่งขึ้นไป เขาก็ได้ขัดขวางผู้อาวุโสสามที่กำลังจะลงมือ ในขณะที่เขากระโดดขึ้นไป ฮั่วอี้เฮาก็ขึ้นมาบนเวทีอีกครั้ง เขาก้าวไปหาเย่กูอี เย่กูอีตะโกน เจ้าวิญญาจารย์ชั่วร้าย ข้าจะฆ่าเจ้าด้วยดาบของข้า หลังจากฆ่าหวงเจิ้น วิญญาณยุทธของนางก็เพิ่มขึ้นอย่างมาก พลังวิญญาณของนางที่เคยถูกใช้ก่อนหน้านี้ ได้รับการเติมเต็ม ตอนนี้นางเต็มไปด้วยความมั่นใจ ฮั่วอี้เฮาถอนหายใจในใจ แต่เขาก็ยังพูดต่อไปว่า ข้าจะดูว่าเจ้าจะทำได้หรือเปล่า ในฐานะหัวหน้าผู้ตัดสิน สีหน้าของเย่อูหลินตอนนี้เต็มไปด้วยความหวาดกลัว เมื่อเย่กูอีเผยให้เห็นทูตสวรรค์ศักดิ์สิทธิ์ของนาง เขาตกใจมาก แต่เขาก็คิดเหมือนกับฮั่วอี้เฮาว่า ช่างเป็นเด็กที่โง่เขลาอะไรอย่างนี้ ทำไมเจ้าถึงเผยธาตุศักดิ์สิทธิ์ของเจ้า ต่อหน้าวิญญาจารย์ชั่วร้าย ทั้งๆที่เจ้ายังเป็นแค่จักรพรรดิวิญญาณ เจ้าไม่ได้รนหาที่ตายหรือ ถ้าข้าพบความศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าก่อนหน้านี้ และบอกเรื่องของเจ้าให้กับฝ่าบาท เจ้าคงกลายเป็นไพ่ลับในอนาคต ในการจัดการกับบทพระวิญญาณบริสุทธิ์ นั่นจะไม่ดีหรือ อย่างไรก็ตาม ตอนนี้ข้ารู้สึกกลัว เย่อูหลินส่ายหัวอย่างช่วยไม่ได้ เขาคิดไว้แล้ว พวกนั้นจากบทพระวิญญาณบริสุทธิ์จะต้องทำอะไรสักอย่างในตอนนี้ เมื่อเป็นเช่นนี้ข้าจะช่วยเหลือพวกเขา เมื่อถังอู่ไม่สามารถทนได้อีกต่อไป ข้าจะยุติการต่อสู้ ท้ายที่สุดบทพระวิญญาณบริสุทธิ์กำลังจะสร้างปัญหา และข้าจะต้องช่วยถังอู่ ข้าไม่สามารถปล่อยให้เขาได้รับบาดเจ็บด้วยทูตสวรรค์ศักดิ์สิทธิ์องค์นี้ได้ เมื่อคิดถึงจุดนี้ เย่อูหลินก็เริ่มคิดแผนการในใจ เขาลอยขึ้นอีกครั้งและตะโกนว่า เริ่มการต่อสู้ คราวนี้เขาไม่ได้บอกให้ทั้งสองฝ่ายถอยหลังด้วยซ้ำ เนื่องจากการแข่งขันครั้งนี้รุนแรงมาก เขาจึงปล่อยให้ดำเนินการต่อไป ดาบของเย่กูอีสั่นเล็กน้อย นางชี้ปลายดาบไปที่ฮั่วอี้เฮา ทว่าในตอนนี้เอง เสียงอันแผ่วเบาก็ดังขึ้นในหูของนาง เจ้าเปิดเผยความศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าต่อหน้าโบสถ์พระวิญญาณบริสุทธิ์ได้อย่างไร เจ้าคิดว่าพันธมิตรสามัญจะสามารถปกป้องเจ้าได้จริงๆหรือ เสียงนี้ทำให้เย่กูอีตกตะลึงเล็กน้อย แม้ว่านางจะไม่ช้า แต่นางก็เริ่มสงสัยเล็กน้อย ใครพูดกับข้า ทำไมมันฟังดูเหมือนอยู่ในหัวของข้า ข้าเอง คู่ต่อสู้ของเจ้าไง ขณะที่หวยเฮาพูดกับนาง เขาก็รีบถอยหลังและหลบดาบของนาง เย่กูอีหัวเราะอย่างเย็นชาและคิดกับตัวเอง นี่ต้องเป็นกลอุบายอีกอย่างหนึ่งที่วิญญาจารย์ชั่วร้ายพยายามเล่น ข้าไม่ได้เล่น มีบุคคลที่แข็งแกร่ง5คนจากบทพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ตรงนั้น ทั้ง5คนอย่างน้อยก็เป็นราชธินานามพรหมยุทธ์และหนึ่งในนั้นเป็น
อัครพรหมยุทธ์
เจ้าคิดว่าพันธมิตรสามัญจะสามารถปกป้องเจ้าได้จริงหรือ ในระยะใกล้เช่นนี้หวยเฮาสามารถใช้พลังจิตวิญญาณของเขาเพื่อสื่อสารกับเย่กูอีได้ ภายในระยะทาง10 เมตร เขาเกือบจะอ่านใจนางได้ แน่นอนว่านี่เป็นเพราะเย่กูอีไม่ได้เปิดใช้งานพลังวิญญาณของตัวเองเพื่อต่อต้านเขา เย่กูอีแตะนิ้วเท้าลงไปที่พื้น และดาบของนางก็ก่อตัวเป็นริ้วแสงจำนวนนับไม่ถ้วน ลำแสงเหล่านี้เกินกินห้วยเฮา แต่นางก็ตกใจเมื่อคิดกับตัวเองว่า เจ้าสัมผัสได้หรือว่าข้ากำลังคิดอะไรอยู่ วิญญาณยุทธหลักของข้าคือ ประเภทจิตวิญญาณ หัวไอเฮาตอบในใจ ตราบใดที่เจ้าไม่ต่อต้านข้ามากเกินไป ข้าสามารถสัมผัสได้ถึงความผันผวนในจิตใจของเจ้า และตัดสินได้ว่าเจ้ากำลังคิดอะไรอยู่ ในขณะที่เขาพูด เขาใช้การเคลื่อนไหวดังเงาพาย ด้วยอาวุธวิญญาณรูปทรงมนุษย์ของเขา อาวุธวิญญาณของเขาถอยกลับอย่างรวดเร็ว และหลบการโจมตีของเย่กูอี ทำไมข้าต้องเชื่อเจ้า เย่กูอีตะคอกอย่างเย็นชา หัวอีเฮาพูดอย่างหมดหนทาง บอกตามตรง ข้าไม่รู้จะโน้มน้าวเจ้าอย่างไร แต่ข้ารับรองได้ว่า เรามีศัตรูคนเดียวกัน ข้ามุ่งมั่นไปที่การกำจัดพวกเขามากกว่าเจ้า แต่พวกเขาทรงอิทธิพลมาก และมันจะไม่ง่าย ถ้าเจ้าต้องการให้ข้าพิสูจน์ให้เจ้าเห็น ข้าทำได้แค่เอาชนะเจ้า ก่อนที่จะคิดหาวิธีช่วยเจ้า เยกูอีเลิกคิ้วและพูดอย่างดูถูก เจ้าต้องการเอาชนะข้าหรือ มันเป็นไปไม่ได้ แม้ว่าเจ้าจะเป็นวิญญาจารย์ชั่วร้ายก็ตาม หวยเฮากล่าวอย่างจนปัญญา ความเย่อหยิ่งของเจ้าจะทำร้ายเจ้า เมื่อเจ้าอายุมากขึ้น มาทำข้อตกลงกันเถอะ ถ้าข้าเอาชนะเจ้าได้ เจ้าจะฟังคำสั่งของข้า ข้าจะพยายามปกป้องเจ้าให้ดีที่สุด เจ้าต้องเข้าใจก่อนว่าธาตุศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าเป็นภัยคุกคามที่ยิ่งใหญ่สำหรับวิญญาจารย์ชั่วร้าย พวกเขาจะพยายามกำจัดเจ้า ก่อนที่เจ้าจะแข็งแกร่งขึ้นอย่างแท้จริง ตกลง ข้าจะฟังเจ้า ถ้าเจ้าเอาชนะข้าได้ ใบหน้าของเย่กูอีเต็มไปด้วยความเย่อหยิ่ง แม้ว่านางจะคิดแบบนั้นก็ตาม นางไม่เชื่อว่านางจะแพ้คนพิการ ก่อนหน้านี้นางเคยเฝ้าสังเกตเขาอยู่ นางตกตะลึงว่าเขาสามารถสร้างอาวุธวิญญาณรูปทรงมนุษย์ได้ แต่นางไม่คิดว่าเขาจะสามารถเอาชนะนางได้ ฮั่วอี้เฮ่าหยุดพูด ขณะที่เขาถอยหลัง เขาก็ชกหมัดออกไป ทันใดนั้นเอง เย่กูอีรู้สึกราวกับว่าไม่มีคนอยู่ตรงหน้าอีกต่อไป กลับกันมันคือภูเขาขนาดใหญ่ หมัดสีทองสว่างขยายใหญ่ขึ้นต่อหน้าต่อตานาง แสงสีขาวทองที่แข็งแกร่งพุ่งออกมาจากร่างของนาง ดาบของนางพุ่งออกมาเป็นแสง ขณะที่นางชี้ปลายดาบไปด้านหน้า นางก็ได้แทงไปที่หมัดของฮั่วอี้เฮ่า ติง ในแง่ของระดับการฝึกฝน ทั้งคู่มีวิญญาณยุทธขั้นสูงสุด พลังวิญญาณของฮั่วอี้เฮ่าเป็นรองของเย่กูอี แม้ว่าจะมีวิญญาณยุทธคู่ที่พัฒนาแล้ว แต่ตอนนี้อาวุธวิญญาณขยายพลังวิญญาณของเขา ก็ใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ เมื่อพลังวิญญาณของทั้งคู่ปะทะกัน ก็ไม่สามารถตัดสินผลแพ้ชนะได้ เย่กูอีรู้สึกได้ถึงคลื่นพลังวิญญาณอันยิ่งใหญ่ที่กำลังพุ่งมาหานาง นางรู้สึกว่านางกำลังจะถูกบดขยี้ด้วยรัศมีของการสืบเชื้อสายของจักรพรรดิ การสืบเชื้อสายของจักรพรรดิของฮั่วอี้เฮ่าถูกปรับปรุงแล้ว และมันแตกต่างจากการสืบเชื้อสายของผู้อาวุโสมู่ในอดีต เป็นสาเหตุที่ทำให้ฮั่วอี้เฮ่าไม่กลัวที่จะให้คนในบทพระวิญญาณบริสุทธิ์ต้องมาเห็น ในขณะเดียวกัน ทักษะการสืบเชื้อสายของจักรพรรดิของเขาก็ยังแข็งแกร่งมาก แม้จะไม่มีเทพธิดาแห่งแสงคอยช่วยเหลือ ผลของพลังของทักษะนี้เหนือกว่าการสืบเชื้อสายของจักรพรรดิ
ที่สอนโดยผู้อาวุโสมู่มาก
แต่เย่กูอีไม่เหมือนลานลั่วลั่ว เมื่อนางกางปีกขนนกของนาง ฮั่วอี้เฮ่ารู้สึกราวกับว่า พลังวิญญาณของเขาได้พบกับม่านพลังศักดิ์สิทธิ์ และเขาก็โดดเดี่ยวอย่างสมบูรณ์ อย่างไรก็ตาม หมัดของเขาก็ยังหยุดการโจมตีของเย่กูอีได้ เขาบังคับให้นางถอยหลังไปครึ่งก้าว เขาใช้โอกาสนี้ และรัศมีของเขาก็เปลี่ยนไปอย่างกระทันหัน รัศมีสีเทาปรากฏขึ้นใต้ฝ่าเท้าของเขา และดวงตาของเขาก็เปลี่ยนเป็นสีเทาเช่นกัน วงแหวนวิญญาณสีเทา เยกูอีตกใจมาก นางไม่เคยเห็นวงแหวนวิญญาณแบบนี้มาก่อน มันผิดปกติ และเต็มไปด้วยกลิ่นอายชั่วร้าย มันต้องเป็นวิญญาจารย์ชั่วร้ายเท่านั้น เจ้าโกหก เห็นได้ชัดว่าเจ้าเป็นวิญญาจารย์ชั่วร้าย เยกูอีคิดกับตัวเองอย่างโกรธจัด ฮั่วอี้เฮารู้สึกหมดหนทางเล็กน้อย ในขณะที่เขาพูด ถ้าข้าไม่ทำอะไรแบบนี้ เจ้าคิดว่าพันธมิตรแห่งความมืดจะเชื่อใจข้าหรือ แค่จำข้อตกลงของเราไว้ ถ้าข้าเอาชนะเจ้าได้ เจ้าต้องฟังข้า ระวังตัวด้วย เห็นได้ชัดว่าความเชื่อใจของเย่กูอีที่มีต่อฮั่วอี้เฮาลดลงอย่างมาก เมื่อเขาปลดปล่อยกลิ่นอายของศาสตร์แห่งความตายออกมา ดาบของนางสั่นสะเทือนและกางปีกออก ขนของนางปลดปล่อยชั้นอ่อนโยนของหมอกสีขาวทองออกมา ดูเหมือนว่านางจะโปร่งใสจากแสงที่เข้มข้น นางเต็มไปด้วยกลิ่นอายศักดิ์สิทธิ์ที่เข้มข้น นางชี้ดาบไปด้านหน้าทำให้แสงดาบจำนวนนับไม่ถ้วนพุ่งไปยังฮั่วอี้เฮา เมื่อพวกเขาเห็นฉากนี้ วิญญาจารย์ชั่วร้ายทั้งหมดที่อยู่ด้านล่างเวที ก็ดูหดหู่ใจ แม้ว่าพวกเขาจะยังรู้สึกอึดอัดเล็กน้อย ต่อหน้าพลังอันบริสุทธิ์นี้ เยกูอีเป็นเพียงแค่ทูตสวรรค์สองปีก แต่นางก็แข็งแกร่งมากแล้ว เมื่อระดับการฝึกฝนของนางเพิ่มขึ้นเป็น7วงแหวน และนางได้รับกายแท้วิญญาณยุทธ นางก็อาจจะมีปีกเพิ่มขึ้นอีก2ปีก เมื่อนางมีวงแหวนวิญญาณถึง9วง นางอาจจะมี6ปีกด้วยซ้ำ เมื่อเป็นเช่นนั้น นางก็จะกลายเป็นศัตรูที่แข็งแกร่งของบทพระวิญญาณบริสุทธิ์ นอกจากนี้การปรากฏตัวของเยกูอีนั้นยังทำให้การเตรียมการของบทพระวิญญาณบริสุทธิ์วุ่นวาย ถ้านางเป็นผู้ชนะในการแข่งขันครั้งนี้ พันธมิตรแห่งความมืดก็สามารถจะทำได้เพียงแค่ยกเลิกการควบคุมโลหะหายากในจักรวรรดิสุริยันจันทราแม้ว่าพวกเขาจะได้รับการสนับสนุนจากความแข็งแกร่งของโบสถ์พระวิญญาณบริสุทธิ์ พวกเขาก็ไม่สามารถที่จะทำมันได้ ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม ซูเทียนหลันก็พร้อมที่จะสนับสนุนพวกเขาอยู่ดี อย่างไรก็ตาม การยั่วยุของทหารและเหล่าชนชั้นสูงนั้น จะไม่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ของบทพระวิญญาณบริสุทธิ์ เมื่อสงครามเริ่มใกล้เข้ามา ตอนนี้เป็นเรื่องของชัยชนะของฮั่วอี้เฮา รองผู้ก่อตั้งได้คิดเรื่องนี้ไว้แล้ว เมื่อฮั่วอี้เฮาตกอยู่ในสถานการณ์ที่เลวร้าย นางจะพยายามอย่างเต็มที่ที่จะแทรกแซง แม้ว่านางจะทำให้อีกสองฝ่ายไม่พอใจ แต่ก็ยังดีกว่าเสียหน้า ช่างเป็นแสงศักดิ์สิทธิ์ที่แข็งแกร่งอะไรเช่นนี้ ฮั่วอี้เฮาตกตะลึง กลิ่นอายศักดิ์สิทธิ์ของเย่กูอีทำให้เขารู้สึกราวกับว่าเขากำลังแช่อยู่ในความอบอุ่น อย่างไรก็ตาม ความอบอุ่นนี้พยายามที่จะกัดกร่อนร่างกายของเขา ถ้าเขาเป็นวิญญาจารย์ชั่วร้ายจริงๆ ความสามารถของเขาจะอ่อนแอลงอย่างมาก ฮั่วอี้เฮาถอยกลับอย่างรวดเร็ว และใช้มือขวาเลียนแบบการยกในอากาศ เขายังคงพึ่งพาอาวุธวิญญาณขยายพลังวิญญาณ เพื่อเสริมกำลังของตัวเอง คทายาวปรากฏขึ้นในฝ่ามือของเขา วงแหวนวิญญาณสีเทาที่ผุดขึ้นจากใต้ฝ่าเท้าของเขา ยังคงส่องแสงสดใสต่อไป หลังจากนั้นมันก็เปลี่ยนเป็นสีทองอย่างรวดเร็ว พอแสงสีทองปรากฏขึ้น อาวุธวิญญาณรูปทรงมนุษย์ของฮั่วอี้เฮาก็ถูกย้อมด้วยสีทองเช่นกัน สีทองนี้แตกต่างจาก
สีทองของเย่กูอี
แม้ว่าทองนี้จะเข้มข้นกว่า แต่มันก็เต็มไปด้วยรัศมีแห่งแสง เมื่อมาถึงจุดนี้ เย่กูอีและวิญญาจารย์ชั่วร้ายที่อยู่ด้านล่างเวทีต่างก็ตกตะลึง ทำไมตอนนี้เขาถึงเต็มไปด้วยรัศมีแห่งแสง ทั้งที่ก่อนหน้านี้ดูเหมือนว่าเขาจะถูกล้อมรอบด้วยพลังวิญญาณชั่วร้าย เขาจัดการกับกลอุบายนี้ได้อย่างไร ในขณะที่วิญญาจารย์ชั่วร้ายทุกคนตกตะลึง
และรองผู้ก่อตั้งกำลังจะขึ้นไปบนเวที แต่ฮั่วอี้เฮา
ก็ก้าวไปข้างหน้าหนึ่งก้าว เสียงท่องคาถาต่ำก็ดังขึ้นจากเวที ในขณะที่ฮั่วอี้เฮาชี้คาถาของเขาขึ้นไปบนฟ้า ลูกบอลเพลิงสีซีดก็ปรากฏขึ้นในอากาศ มันกลายเป็นร่างที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าเขาอย่างรวดเร็ว โล่สีขาวลงมาเพื่อป้องกันแสงศักดิ์สิทธิ์ที่พุ่งมาหาเขา รองผู้ก่อตั้งหยุดการเคลื่อนไหวทั้งหมด เมื่อนางเห็นร่างนี้ มันคือร่างของหวงเจิ้น อย่างไรก็ตาม สีหน้าของเขาแข็งกระด้างมาก ในขณะนี้เขาดูเหมือนไม่มีตัวตน เห็นได้ชัดว่าเขาอยู่ในร่างวิญญาณ อย่างไรก็ตาม ฮั่วอี้เฮาได้ใช้วิญญาณของเขาเพื่อสกัดกั้นแสงดาบของเย่กูอี การควบคุมวิญญาณเป็นสิ่งที่วิญญาจารย์ชั่วร้ายเชี่ยวชาญมาโดยตลอด อย่างไรก็ตาม ทำไมเขาถึงเต็มไปด้วยกลิ่นอายแสงก่อนหน้านี้ แม้แต่รองผู้ก่อตั้งก็ยังสับสนในขณะนี้ เย่กูอีรู้ดีที่สุด นางพบว่าทักษะแสงศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเป็นทักษะแรกของนางสูญเสียประสิทธิภาพ เมื่อวงแหวนวิญญาณของฮั่วอี้เฮาเปลี่ยนเป็นสีทอง แสงศักดิ์สิทธิ์ของนางควรจะมีผลทันทีต่อวิญญาจารย์ แต่มันไร้ประโยชน์อย่างสิ้นเชิง เมื่ออยู่ต่อหน้าฮั่วอี้เฮา เขาใช้พลังวิญญาณของเขาป้องกันมันไว้ได้ และในขณะที่วิญญาณของหวงเจิ้นถูกบดขยี้ด้วยแสงดาบของนาง ฮั่วอี้เฮากำลังสวดคาถาอยู่ตลอดเวลา และคาถาของเขาก็ไม่หยุดเคลื่อนไหว เมื่อเขาชี้ไปที่พื้นกรงเล็บกระดูกสีทองก็เริ่มผุดออกมาจากพื้นดิน มันกำลังพุ่งไปหาเย่กูอี เย่กูอีกวาดดาบของนางออกไป เพื่อบดขยี้พวกมัน นางกระพือปีกและบินขึ้นไปในอากาศทันที ฮั่วอี้เฮ่ากวาดแขนขวาของอาวุธวิญญาณไปด้านหน้า แสงสีทองส่องประกาย และร่างสีทองสลัวๆที่ปกคลุมไปด้วยแสงสีขาวซีด ก็ปรากฏขึ้นตรงหน้าเขา พวกมันมีร่างกายสูงใหญ่ และเต็มไปด้วยรูปร่างที่เสียโฉม มีทั้งหมด7ตัว แต่ละตัวถือไม้เท้ากระดูก หลังจากที่พวกมันปรากฏตัวขึ้น พวกมันก็ล้อมรอบฮั่วอี้เฮ่าและส่งเสียงแปลกๆออกมา ในเวลาเดียวกัน พวกมันก็ยกไม้เท้าขึ้นสูง อีไหลเคอซือเคยบอกกับฮั่วอี้เฮ่าว่า เวทมนต์อันเดดและเวทมนต์ศาสตร์แห่งความตายนั้น แตกต่างกัน และมีความสามารถที่แตกต่างกัน แต่อีไหลเคอซือเชี่ยวชาญทั้งสองประเภทนี้ โดยทั่วไป ศาสตร์แห่งความตายนั้นเกี่ยวข้องกับองค์ประกอบที่แตกต่างกัน 5 ประเภท คาถา พิษ การอัญเชิญ ความมืด และการเล่นแร่แปรธาตุ ในบรรดาสิ่งเหล่านี้ อีไหลเคอซือเชี่ยวชาญมากที่สุดในด้านคาถาและการอัญเชิญ เมื่อรวมกับการวิจัยเชิงลึกเกี่ยวกับเวทมนต์อันเด็ดของเขา เขาสามารถสร้างความสำเร็จที่ยอดเยี่ยมได้ อีไหลเคอซือยังมีความเชี่ยวชาญในการอัญเชิญทุกประเภท รวมถึงพิธีกรรม ถ้าอีไหลเคอซือยังมีชีวิตอยู่ เขาจะอยู่ในอันดับที่สูงกว่าพรหมยุทธ์จักรพรรดิมังกร หลงเซียวเหยา ผู้เป็นพรหมยุทธ์สูงสุด นอกจากนี้เขาเคยท้าทายจักรวรรดิด้วยศาสตร์แห่งความตายของเขา และทำลายมันด้วยพลังของเขาเอง หลังจากนั้นอีไลเคอร์ซือก็ได้บรรลุการตระหนักรู้ และทำการทดสอบเกี่ยวกับเจตจำนงของฮั่วอี้เฮ่าก่อนที่เขาจะส่งต่อศาสตร์แห่งความตายให้กับฮั่วอี้เฮ่า ในเวลาเดียวกัน เขายังช่วยฮั่วอี้เฮ่าแก้ปัญหาหลายอย่างที่เขาเคยเผชิญ สิ่งที่เขาทิ้งไว้ให้ฮั่วอี้เฮ่าคือ ศาสตร์แห่งความตายที่บริสุทธิ์และเบา มันถูกคิดค้นโดยอีไลเคอร์ซือ และเป็นเหตุผลที่เขาเพิ่มคำว่า ศักดิ์สิทธิ์ ไว้ที่ด้านหน้าของชื่อ ศาสตร์แห่งความตาย ตายซะ เช่นเดียวกับที่สมาชิกของบทพระวิญญาณบริสุทธิ์สงสัยว่าฮั่วอี้เฮ่าเป็นวิญญาจารย์ชั่วร้ายหรือไม่ เพราะรัศมีแห่งแสงที่เขาปลดปล่อยออกมา เย่กูอีเองก็เผยแววตาที่เย็นชาออกมา เมื่อนางเห็นอันเด็ดพวกนี้ นางยกดาบขึ้นเหนือศีรษะ และวงแหวนวิญญาณวงที่สองของนางก็ส่องแสงออกมา ภาพฉายของทูตสวรรค์หกปีกปรากฏขึ้นด้านหลังนาง ทันใดนั้นเอง แสงดาบของนางก็ขยายตัว และใบมีดของนางก็แสบตา ไม่มีใครกล้ามองตรงๆ ลำแสงดาบขนาดใหญ่ ยาว1 เมตร และกว้าง1 ใน 3ของความยาวของมัน ตกลงมาจากท้องฟ้า และฟันไปที่ฮั่วอี้เฮ่า การฟาดฟันวิญญาณศักดิ์สิทธิ์มันเป็นทักษะวิญญาณที่สองของทูตสวรรค์ของนาง เมื่อการโจมตีนี้ปรากฏขึ้น ฮั่วอวี่เฮ่ารู้สึกราวกับว่ามันล็อกเป้าหมายไปที่วิญญาณของเขา ลำแสงแห่งดาบที่น่าสะพรึงกลัวได้กลายเป็นธนูยาวที่ตกลงมาจากฟากฟ้า อันเดดทั้งเจ็ดที่อยู่รอบตัวฮั่วอวี่เฮ่ารวมพลังเวทเสร็จสิ้นแล้ว รอยขีดสีทองปรากฏขึ้นเหนือศีรษะของเขา และศีรษะสีขาวซีดขนาดใหญ่ก็โผล่ออกมาจากรอยกรีดนี้ พูดให้ถูกก็คือมันคือหัวกะโหลกขนาดใหญ่ ผู้ที่ได้ชมการต่อสู้ระหว่างสำนักถังและสำนักวิญญาณบริสุทธิ์ในการแข่งขันวิญญาจารย์เยาวชนระดับสูงทั่วทั้งอาณาจักรจะจำได้ง่ายๆว่ามันเป็นหัวกะโหลกของมังกรกระดูก นอกจากนี้หัวกะโหลกนี้ใหญ่กว่าหัวกะโหลกของมังกรกระดูกที่เหยียนเฟิงใช้อย่างน้อย5 เท่า มังกรกระดูกที่โตเต็มวัย วิญญาจารย์ชั่วร้ายจำได้ทันทีว่ามันคืออะไร เปลวไฟวิญญาณสีทองส่องสว่างกำลังลุกไหม้อยู่ในดวงตาของมังกรกระดูกตัวโตเต็มวัยตัวนี้มันช่างน่าประหลาดใจที่เต็มไปด้วยกลิ่นอายของแสงเปลวไฟวิญญาณสีทองเป็นเหมือนของเหลวที่ไหลลงมาตามโหนกแก้มของมันขณะที่กะโหลกเคลื่อนที่ออกมามันก็ส่งเสียงคำรามเงียบๆเสียงแตกหักดังก้องกังวานไปทั่วทั้งตัวของมังกรอย่างรุนแรงหลังจากที่การฟาดฟันวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ถูกฟันออกมาแสงศักดิ์สิทธิ์สลายไปและไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับหัวกะโหลกเลยเปลวเพลิงวิญญาณยังคงลุกไหม้อยู่ทันใดนั้นเองหัวกะโหลกก็อ้าปากและพ่นเปลวเพลิงมังกรสีทองออกมาหลังจากนั้นหัวกะโหลกก็ถอยกลับลงไปในรอยแยก เยกูอีไม่คาดคิดว่าคู่ต่อสู้ของนางจะจัดการได้ยากขนาดนี้การฟาดฟันวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ของนางไม่มีผล เมื่อเปลวไฟมังกรปรากฏขึ้นรัศมีที่น่าเกรงขามทำให้แสงศักดิ์สิทธิ์รอบตัวนางสั่นคลอนราวกับว่านางถูกคุกคามด้วยคลื่นที่โหมกระหน่ำแม้ว่าเยกูอีผู้กล้าหาญจะประมาทไปเล็กน้อยแต่นางก็ยังมีพรสวรรค์อย่างแท้จริงเมื่อเผชิญหน้ากับสถานการณ์เช่นนี้นางก็ยังคงไม่เกรงกลัว วงแหวนวิญญาณวงที่ห้าของนางส่องประกายอีกครั้งนางฟันดาบของนางไปทางเพลิงมังกรที่พุ่งมาหานางความคมของดาบของนางนั้นไม่ธรรมดาจริงๆลูกบอลเพลิงมังกรถูกเฉือนออกจากกันและทั้งสองส่วนก็พุ่งผ่านร่างของนางไปอย่างไรก็ตามนางไม่ได้รับผลอะไรจากการโจมตีนี้นางเซถอยหลังไปสองสามก้าวและหน้าซีดเล็กน้อยเยี่ยมรองผู้ก่อตั้งอดไม่ได้ที่จะอุทานออกมาในพื้นที่พักผ่อนนางประทับใจการอัญเชิญ มันเป็นเทคนิคที่หาได้ยากมาก มังกรกระดูกก่อนหน้านี้ไม่ธรรมดา หนานกงว่าน เจ้ามีส่วนร่วมอย่างมากต่อโบสถ์ด้วยการค้นพบพรสวรรค์เช่นนี้ อย่างไรก็ตาม ข้าเกรงว่าถังอูจะไม่สามารถเป็นศิษย์ของเจ้าได้ ข้าจะรายงานต่อผู้ก่อตั้งเอง การคาดเดาก่อนหน้านี้ของเราอาจจะถูกต้อง เขาคือบุตรศักดิ์สิทธิ์ของโบสถ์ของเรา ตกลง หนานกงวานรู้สึกเสียใจ แต่เขาก็ประหลาดใจมาก แม้ว่าการฝึกฝนของเขาจะดูไม่แข็งแกร่งมากนัก แต่ก็เห็นได้ชัดว่าเขามีศักยภาพที่ยอดเยี่ยมจากความสามารถในการอัญเชิญกระดูกมังกรที่โตเต็มวัย ผู้ก่อตั้งโบสถ์โกรธมาก เมื่อไม่กี่วันก่อน ตอนที่เหยียนเฟิงตาย แม้ว่าความสามารถของเขาจะไม่เทียบเท่าเหยียนเฟิง แต่ศักยภาพของเขาดูเหมือนจะสูงกว่า หากการอัญเชิญของเขาเสร็จสิ้น เขาอาจจะสามารถอัญเชิญมังกรกระดูกออกมาได้ทั้งหมด หากเป็นเช่นนั้น เขาสามารถเอาชนะได้แม้แต่ราชทินานามพรหมยุทธ์แน่นอนว่าข้ากลัวว่าเขาจะต้องเป็นอย่างน้อย ราชทินานามพรหมยุทธ์ก่อน ที่เขาจะสามารถทำอะไรแบบนั้นได้ หลังจากที่บังคับให้เยกูอีถอยกลับไป อันเดดทั้งเจ็ดที่อยู่รอบๆฮั่วอี้เฮาก็หายไปเช่นกัน เขายังคงท่องคาถาต่อไป และประตูสีขาวซีดก็เริ่มปรากฏขึ้นต่อหน้าเขา เปิดประตูวิญญาณ ในที่สุดฮั่วอี้เฮาก็ตะโกนประโยคหนึ่งที่ผู้ชมต่างพากันได้ยิน หลังจากที่เขาเรียกประตูออกมาฮั่วอี้เฮาก็เดินผ่านประตูและหายตัวไป หลังจากนั้นกองทหารโครงกระดูกก็เริ่มวิ่งออกมาจากประตู และพุ่งไปหาเยกูอี กองกำลังโครงกระดูกเหล่านี้ล้วนแล้วแต่มีชั้นสีทองอยู่บนร่าง ในฐานะที่เป็นอันเดดลักษณะเด่นที่สุดของพวกมันก็คือ พวกมันไม่กลัวตาย เยกูอีฟันดาบออกไป ทุกครั้งที่นางฟันออกไป โครงกระดูกบางส่วนจะล้มลงกับพื้น อย่างไรก็ตาม การแสดงออกของนางก็ดูน่ากลัวมากขึ้น ทูตสวรรค์ศักดิ์สิทธิ์ของนางควรจะเป็นภัยคุกคามของเหล่าอันเดดและวิญญาจารย์ชั่วร้าย ตราบใดที่นางฆ่าอันเดดและชำระล้างพวกมัน การฝึกฝนของนางเองจะได้รับการเสริมด้วยพลังแห่งการชำระล้าง เป็นผลให้พลังวิญญาณของนางฟื้นตัว และการฝึกฝนของนางก็จะเพิ่มขึ้น นี่คือภัยตายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของนาง อย่างไรก็ตาม ดูเหมือนว่าวิญญาณเหล่านี้จะมีธาตุแสงอยู่ในตัว พวกมันไม่กลัวความศักดิ์สิทธิ์ของนาง แสงศักดิ์สิทธิ์ของนางไม่ได้ผลกับพวกมันมากนัก และแม้ว่านางจะฆ่าพวกมัน นางก็ไม่สามารถเติมเต็มได้ พวกมันเป็นอันเดดประเภทแสงจริงหรือ โครงกระดูกเป็นเพียงคลื่นแรก หลังจากที่พวกมันปรากฏตัว อันเดดจำนวนนับไม่ถ้วน ก็เริ่มวิ่งออกมาจากประตู ทหารขี่ม้าโครงกระดูกที่แข็งแกร่ง ก็เริ่มปรากฏตัวบนเวที พวกมันไม่ได้แข็งแกร่งเป็นรายบุคคล แต่พวกมันแข็งแกร่งเป็นอย่างมาก เมื่อรวมตัวกัน พวกมันพุ่งไปหาเย่กูอีอย่างไม่หยุดยั้ง เย่กูอีเงื้อดาบขึ้น และวงแหวนวิญญาณที่สี่ของนางก็ส่องประกาย นางยกปีกขึ้น ก่อนที่จะฟาดมันลงมาอย่างแรง ทันใดนั้นชั้นของแสงศักดิ์สิทธิ์ก็เริ่มแผ่ออกมาจากร่างกายของนาง อันเดดที่พุ่งเข้ามา ถูกบดขยี้และถูกเหวี่ยงกลับไป ลำแสงศักดิ์สิทธิ์ถ้าอันเดดพวกนี้ที่ล้อมนาง เป็นอันเดดธรรมดาทั่วไป ลำแสงศักดิ์สิทธิ์ของนางคงจะทำลายพวกมันหมดสิ้น อย่างไรก็ตาม อันเดดประเภทแสงเหล่านี้ ยากที่จะจัดการกับมัน ไม่เพียงแต่นางจะไม่ได้รับการเติมพลังวิญญาณใด ๆ แต่อันเดดที่ถูกฆ่าไป ก็เป็นแค่กองทัพโครงกระดูกที่อยู่ด้านหน้า อันเดดที่เหลือเดินหน้าต่อไป พวกมันไม่ถอยกลับเลย ในขณะที่เย่กูอีปลดปล่อยท่าสังหาร นางไม่ได้เติมเต็มพลังวิญญาณของนาง นางเริ่มหดหู่มากขึ้นเรื่อยๆ ใต้เวที หนานกงว่านชมเชย ถังอู่ต้องเป็นบุตรศักดิ์สิทธิ์อย่างแน่นอน อันเดดที่ไม่สามารถแม้แต่จะถูกทำลายด้วยท่าศักดิ์สิทธิ์ได้ มันวิเศษมาก ยินดีด้วยท่านรองผู้ก่อตั้ง
เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป รอติดตามตอนต่อไปได้เลยค่ะ อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันด้วย และถ้าไม่รู้จะพิมพ์ว่าอะไร พิมพ์ชอบ หรือส่งหัวใจ เพื่อให้แอดรู้ว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้
และขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่สนับสนุนค่ายาแก้ไอ
แล้วพบกันใหม่กับ Joopza Anime บ๊ายบายค่ะ